สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ 29 มิถุนายน 2024 กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียนคือใคร คริสเตียนคือผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์และได้รับการเปลี่ยนแปลงทางฝ่ายวิญญาณ เป็นสิ่งทรงสร้างใหม่ บังเกิดใหม่ในพระองค์ ในพระธรรม 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 17 ได้บอกว่า ฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ บังเกิดใหม่ สิ่งเก่าๆทั้งหมดได้ล่วงไป สูญสิ้นไป ได้ตายไปแล้ว จงมองให้เห็นเถิด ทุกสิ่งทั้งหมดเป็นใหม่ทั้งสิ้น คริสเตียนได้รับการให้อภัยบาปทั้งปวงจากพระเจ้า ทั้งบาปในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ตลอดไปนิรันดร์ และมีชีวิตใหม่ที่ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมในพระคริสต์ ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 13 ถึง 14 ได้บอกว่า เพราะพระองค์ได้ทรงช่วยเราให้พ้นจากอาณาจักรของความมืด และทรงนำเราย้ายเราเข้ามาสู่อาณาจักรของพระบุตร พระเยซูคริสต์ที่รักของพระองค์ ในพระบุตรพระเยซูคริสต์เราได้รับการไถ่บาป ชำระให้สะอาดบริสุทธิ์ และได้รับการอภัยโทษบาปทั้งสิ้นที่เราทำ เราได้รับการไถ่หมดเวรหมดกรรม เพราะได้อยู่ในพระคริสต์ ไม่ใช่เพราะการประพฤติดี หรือการอธิษฐานสารภาพบาปอยู่เสมอ คริสเตียนมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายในพวกเขา และมีความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบบริสุทธิ์ดีพร้อมกับพระเจ้า คริสเตียนไม่ได้อยู่ภายใต้กฎบัญญัติทางศาสนาเดิม ไม่ว่าจะเป็นศาสนายิว หรือศาสนาต่างชาติก็ตามอีกต่อไป แต่พวกเขาอยู่ภายใต้พันธสัญญาใหม่ทางฝ่ายวิญญาณที่พระเยซูทรงตั้งขึ้น ในพระธรรมโรมบทที่ 7 ข้อที่ 4 ได้บอกว่า ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้า ท่านเองก็ตายจากกฎบัญญัติทั้งหลายแล้ว โดยทางพระกายของพระคริสต์ เพื่อท่านจะเป็นอีกผู้หนึ่ง คือเป็นของพระองค์ พระเยซูผู้ทรงเป็นขึ้นจากตาย เพื่อเราจะเกิดผลถวายแด่พระเจ้า ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 8 ข้อที่ 13 ได้บอกว่า โดยการตรัสเรียกพันธสัญญานี้ว่าพันธสัญญาใหม่ พระองค์ทรงทำให้พันธสัญญาเดิมพ้นสมัยไป สิ่งที่พ้นสมัยหรือเก่าย่อมจะสูญสิ้นไปในไม่ช้า คริสเตียนได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากข้อบังคับของกฎบัญญัติต่างๆ และมีชีวิตอย่างอิสระอยู่ในการทรงนำของพระวิญญาณ ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 2 ได้บอกว่า เพราะว่าโดยทางพระเยซูคริสต์กฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตได้ปลดปล่อยท่านให้เป็นอิสระจากกฎแห่งบาปและความตาย คริสเตียนมีใจใหม่และวิญญาณใหม่ที่พระเจ้าประทานให้ ในพระธรรมเอเสเคียลบทที่ 36 ข้อที่ 26 ถึง 27 ได้บอกว่า พระเจ้าตรัสว่าเราจะให้จิตใจใหม่แก่เจ้า และใส่วิญญาณใหม่ในเจ้า เราจะขจัดใจหินออกจากเจ้า และให้เจ้ามีใจเนื้อ เราจะใส่วิญญาณของเราไว้ในเจ้า โน้มนำเจ้าให้ปฏิบัติตามกฎหมายของเรา และใส่ใจรักษาบทบัญญัติของเรา คริสเตียนมีความเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์และมีชีวิตนิรันดร์ในพระองค์ พระเยซูตรัสไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 24 ว่า เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าใครฟังคำของเราและวางใจผู้ทรงใช้เรามา คนนั้นก็มีชีวิตนิรันดร์และไม่ถูกพิพากษา ครั้งสุดท้ายหลังความตาย แต่ได้ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตแล้ว คริสเตียนเป็นบุตรของพระเจ้า และมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์เสมอตลอดไปนิรันดร์ ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 3 ข้อที่ 26 ถึง 28 ได้บอกว่า ท่านทั้งหลายล้วนเป็นพระบุตรของพระเจ้าโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ เพราะพวกท่านทั้งปวงผู้ได้รับบัพติศมาเข้าส่วนในพระคริสต์แล้ว ได้คลุมกายของท่านด้วยพระคริสต์ ไม่มียิวหรือกรีก ทาสหรือไท ชายหรือหญิง เพราะพวกท่านทั้งปวงเป็นหนึ่งเดียวในพระเยซูคริสต์ คริสเตียนเป็นสถานะทางวิญญาณของคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ทั่วโลก ทุกคนเหมือนกัน ไม่มีข้อแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นคนชาติอะไร ผิวสีอะไร อยู่ประเทศไหน มีประเพณีวัฒนธรรม ศาสนา ฐานะทางสังคม แตกต่างกันอย่างไรก็ตาม ต่างก็เป็นลูกของพระเจ้า ที่พระเจ้าทรงรักดังแก้วตาดวงใจ เท่ากับพระเยซูคริสต์เหมือนกัน พระเจ้าอวยพระพรครับ